เอาครับพี่น้องเบิ้งเพิ่นได้เอาขึ้นมาขายแล้วครับพี่น้องวันนี้เบิ้งเต็มกระมังเลยครับมีแต่ปลานิลตัวใหญ่ครับพี่น่ะ อ๋อเบิ้งครับพี่น้อง โลจะบาทครับเนี่ย โลจะบาทแล้วเนี่ย
ถามเพิ่นนี่ไทยเอ๋บ่พอโลละ50เอาบ่
โล50โอ้เป็นตาซื้อครับมาเอาเด้อพี่น้อง โลละ50สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพญเดงวงามเมื่อเก่าแล้วครับวันนี้พญเดก็สิพาพี่พาน้องมาเลาะรอบขอบหนองครับมาเบิ่งเซียนแหจับปลาครับมื้อนี้ ก็ อากาศร้อนแบบนี้ก็ลงแหจับปลานะครับพี่น้องกลับมาวันนี้กับพญเดก็สิพาพี่พาน้องมาอยู่แถว อำเภอบรบือเก่าแล้วครับ มื้อนี้มาบ้านคูแคนตำบลหนองจิกครับ มาติดตามรับชมลุ้นไปนำกันว่าเซียนแห สิได้หน่อยได้หลายมื้อนี้ มาติดตามได้เลยครับ บัตรจะบาทครับพี่น้องเนี่ยบัตรจะบาทครับ บินฟัง200แพ้400ครับพี่น้องมาเด้อ บ้านคูแคนครับ พ่อใหญ่มาจากบ้านไหนพ่อใหญ่
โอ้มาจากบ้านหนองจิกหนองแปนพุ่นละ
โอ้น้องจิกน้องแปงครับจากเซียนน้องจิกครับเนี่ย เอาละครับพี่น้องได้เวลาระทึกใจแล้วครับวันนี้ พยาบาลกำลังจะเปิดครับเนี่ย เอาครับวันนี้ พยาบาลกำลังประกาศเวลาระทึกใจแล้วครับมาลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง โอ้ จวดโอ้ ครับพี่น้องคนน่ะโอ้ เอาครับวันนี้ เอาละครับวันนี้มาลุ้นน้ำกันพี่น้องไปจะได้หน่อยได้หลาย นะครับมาลุ้นทางพี่ก่อนมาเนี่ย เอา เอาครับบาทแรกแหกมัน เขาจะได้หน่อยได้หลาย เอาไปครับเสียนหน่อยครับเสียนหน่อยโอ้ครับพี่น้อง เฮ้ปลานิลใหญ่ครับโอ้พี่ครับ เสียนน้อยครับอันนี้เสียนน้อยโอ้พี่ครับเสียนใหญ่พี่ โอ้น่ะ แห่ไหมแหกหมาแล้วปลานิลเนี่ยโตบักไงครับพี่น้อง โอ้ครับโอ้บาทแรกได้3-4ตัวครับ ได้2 โลแล้วครับรอบแรก ติดตามตอนต่อไปครับวันนี้ ตามไปรุ่นฟังทางนี้นะวันนี้พี่น้อง วันนี้อยู่ถึงแพ้ก็ได้หลาย โอ้ปลาในแดงไงครับ ตัวบางใหญ่เลย โอ้นะปลานิลแดงเอาโชว์นะครับเนี่ยปลาในแดงโอ้ตัวบางใหญ่เลยครับ โอ้ เอ๊ะ โอ้รอบแรกได้ตัวหนึ่งหมัน เอาพี่น้องโอ้ปลานิลแดงอีกแล้ว
ครับ
โอ้ได้ปลาคอใหญ่ตัวเนี้ย คนนะครับพี่น้องหมานหมานหมานเอายกขึ้นนี่ไงโชว์บาทนั่นเนี่ยปลาคอใหญ่ อ๋อครับคนน่ะโอ้ปลาคอตัวใหญ่เลย คนน่ะ หมานแล้วครับคนน่ะ เอาพ่อใหญ่โชว์บาทนะ โอ้ พ่อใหญ่มาจากบ้านไหนล่ะ
มาจากบ้านหนองจิกครับ
อ๋อจากเซียนหยองจีครับโอ้ใหญ่เลยคนน่ะได้คุ้มค่าแล้วครับนี่ 200
เชียนหนองจิก ครับครับครับได้แล้ววันนี้หมาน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 
ห มาน โอ้พ่อใหญ่หมานเลยประมาณ10 โลแล้วครับพี่น้อง
แม่น้องลูกชายเป็นผู้ตึก
เนี่ย คนน่ะ
โอ้ยเพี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 ้ยข่อยตึกห่างฟังข่อยบ่ลงอ่ะนะเพี้ย
ไป โอ้ยครับ
เพี้ยเพี้ย
มาจากบ้านไหนครับเนี่ย
ปลาไหลครับบ้านดอนบมนี่แหละครับ
บ้านดอนบมครับโอ้เซียนจากดอนบมครับ
ไหลไหลไหล
เอาแม่ยกช่วยบาทนะครับ โอ้ยแม่เราก็ได้หลายแล้วครับพี่น้องคนน่ะ 2-3 โลแล้วครับ มันลุ่นฟังทางนี้ครับพี่น้องทางหนาโค้พี่ กำลังหมดโอ้หมดโอ้ปลานิ่นใหญ่ครับน่ะ ปลาไหนแดงครับปลาไหนแดงพี่น้องเบิ่งปลาไหนแดงตรงไงเลย อ้าวพ่อใหญ่เราหมันแล้วครับเนี่ยปลาไหนแดงเลย พ่อน่ะ ครับ อ๋อจวดพ่อน่ะแล้วเนี่ย เอาพี่น้องมาเบิ่งฟังทางนี้วะนี่ทางนี้หมันครับโอ้ครับพ่อน่ะปลานิ่นโตใหญ่เลยครับพ่อน่ะ น้องพี่น้องเต็มถุงแล้วเกือบเต็มถุงแล้วยกโชว์ให้บาทนะครับ พี่น้องโอ้ มาจากบ้านนะครับเนี่ย
บ้านผมนี่แหละครับ
โอ้มาบ้านผมใกล้กันนะขามฟังมาหน่อยๆมาเบิ้งถุงนี่พี่น้องเจ้าของเพิ่นไปใส่บุนี่มาหลักเบิ้งก่อน โอ้ได้หลายกันนะพี่น้องพี่เต็มถุงถุงนี่ก็ได้หลาย โอ้ได้หลายไปเนี่ย
โอ้ยบ่ทันได้ทุนอยู่
โอ้ โหนะครับโอ้ย บัดฟังทางหุ่นคือได้หลายเลยไง
จาก
พวกฟังทางหุ่นเนี่ยมีตัวใหญ่เด้ สิแม่นว่าฟังทางหุ่นบักหลายเลยฟังทางหุ่นได้มีตัวใหญ่
อันนี้มันจมเด้ห้าวเข้ามา
สิแม่นอยู่
จับตัวปลามาโซ่ได้ไหมเออ ตัวใหญ่ๆนะมีบ่ตัวใหญ่มาจับโซ่นะ
ใหญ่ได้หลายแล้วคนน่ะ มาจากบ้านนะครับนี่ไง
โคกลีครับ
บ้านโคกลีครับพี่น้องเซียนจากโคกลี
โคกลีกุ โคกลีกุลัง
โอ้โคกลีกุนลังครับ โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆแล้วปลานิลปลาใน โอ้ครับพี่น้องโอ้ของพ่อใหญ่เราได้เป็น10 โลด้วยครับนี่200 200นี่คุ้มค่าแล้วครับเนี่ย นี่บ่มีเจ้าของครับพี่น้องเพิ่นไปใส่บ่นี่เดี๋ยว สิยกให้เบิ่ง โอ้พ่นครับ โอ้เจ้าของเพิ่นมาอยู่ โชว์เองเลย ได้เต็มถุงกันถุงนี่ก็เลย ไปยางไปอีกครับพ่น จวดโอ้ โอ้หมานครับ ยกไอ้เบิ้งนะครับ โชว์หวานนะโอ้คุณครับ บักหลายเลยครับ10 กว่าโลแล้วครับมาจากบ้านไหนครับเนี่ย บ้านคูแคนครับเจ้าของหนองนะพ่อหมานละแม่เนี่ยเจ้าของหนอง จวดคุณครับพี่น้องโอ้ เสียคอดจอม เอามาพี่น้องมาเบิ่งแม่เราส่วนน้องปลาครับ
บ่ได้
ถือหยังวะแม่ถือหยังวะ
โอ้ย
เออ
มันมาถือกันสิเนี่ย
โอ้
ถ้าถือสวิงละ
เอาฮะเจียหมันนะเจียหมันฮะเจียมันขอฟัง
แม่อยู่หมาเนี่ยตัวหนึงนะ
ได้ตัวหนึงเอาติแม่
แม่น
โอ้ปลานิ่นใหญ่เลยติ ปลาคอ เอาครับหมดนะ เอาบรรยากาศครับ มวนซืนหัวเซลสนุกสนานครับ
13 บาท 4 บาทมันถึงไปเสีย
บ่ได้เดี๋ยวพ่อใหญ่
บ่เลย
โอ้ย
มันเป็นไงวะ ห้าว่าถือ
มันจมหลายมันจมหลาย มันจมหลายครับ คนครับพี่น้อง โอ้ ผู้หมันกับหมันครับผู้ว่าท่านใดกับมี มารุ่นต่อไปครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังแรงใจ ก็จะหารอหาเบื้องหนองปูหนองปลา เทศกาลลงปลาแล้วครับพี่น้องอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยเด้อ ช่องเดชาอีสานพาเลาะนี่แหละครับ ผู้หมันกับมีผู้ว่าหมันกับมีครับพี่น้อง สวัสดีครับ